สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราจะนำข้อมูลจาก MD02 นะครับเซนเซอร์ตัวนี้ที่เราได้ทดลองไปในคลิปที่แล้วนะครับ เราจะไปแสดงผลที่แอปพลิเคชัน Blynk ตัวใหม่นะครับ แล้วก็จะสามารถ Control Relay ไปในตัวด้วยนะครับ โอเค วิธีการนะครับ อันดับแรกให้เรามาที่ blynk.cloud นะครับ แล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกบวก new template ตัวนี้นะครับ จากนั้นก็ตั้งชื่อ template นะครับ ตัวนี้เป็น MD02 Relay นะครับ เลือกบอร์ดเป็น ESP32 นะครับ จากนั้นก็กด done ได้เลย เสร็จแล้วมาที่แท็บ Data Stream ตัวนี้นะครับ คลิกบวก New Data Stream มาที่ Virtual Pin ตัวนี้ให้เราตั้งชื่อนะครับเป็น Relay 1 นะครับ Pin ให้เลือกเป็น V1 Integer นะครับ สีก็เอาสีที่เราต้องการได้เลยนะครับ จากนั้นก็กด Create เสร็จแล้วกด Copy ตรงนี้นะครับ เลือกเป็น V2 ทำไปจนถึง V5 นะครับ ตัวนี้ จากนั้น V6 ก็ Copy ออกมาเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็น temp นะครับ temp เลือก Virtual เป็น V6 Unit เป็น Celsius นะครับ Min 0 Max 100 แล้วกันนะครับ จากนั้นก็กดอย่าลืมเปลี่ยนสีนะครับ เสร็จแล้วก็กด create ได้เลย Copy มาอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็น humidity เลือก virtual เป็น V7 นะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ 0 ถึง 100 เปลี่ยนสี create นะครับ เสร็จแล้วนะครับ Data Stream เรามีแค่นี้นะครับ จากนั้นมาที่แท็บ Web Dashboard นะครับ แล้วก็ลากสวิตช์มา 5 ตัวนะครับ ตัวสวิตช์เนี่ยก็ เลือก Data Stream ตั้งแต่ V1 ถึง V5 นะครับ Show on off label ก็ให้โชว์ก็ได้นะครับ แล้วแต่อันนี้คือเหมือนจะให้โชว์ว่า on หรือ off นั่นเองนะครับ ก็กด save ไปเลย ทำแบบนี้ ตั้งแต่ตัวที่ 1 ถึงตัวที่ 5 เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วให้เลือก ชาร์ตมาวางนะครับ ลากให้มันใหญ่ๆนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วก็กดที่ Setting ตรงนี้นะครับ ผมตั้งชื่อเป็น chart Temp and Humid นะครับ ก็กดเครื่องหมาย Add Data Stream เลือกเป็น V6 ก่อนนะครับ จากนั้นกดบวก Add Data Stream นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ใช้เวอร์ชันฟรีนะครับ มันจะได้ชาร์ตละ 1 Data Stream นะครับ แต่ถ้าใครใช้ จ่ายเงินนะครับ ก็จะสามารถ Add Data Stream เข้ามาได้หลาย ๆ อันนะครับ ตัวนี้ของผมก็จ่ายเงินนะครับ ก็ add เข้ามาได้เลย 1 ตัวนะครับ อันนี้ก็ปรับแต่งได้นะครับ ให้โชว์เป็นตัว แกนตั้งหรือเปล่านะครับ Enable Zoom นะครับ ให้ซูมได้ไหม อะไรประมาณนี้นะครับ ก็กด save ได้เลยนะครับ ต่อมาอีกสักตัวนะครับ เป็นเกจนะครับ อันนี้เลือกเป็น Temp กด save นะครับ อันนี้เลือกเป็น Humidity นะครับ แล้วก็กด save เหมือนกัน เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากด save มุมขวาบนนะครับ เสร็จแล้วแดชบอร์ดของเราก็ มาที่ Info นะครับ แท็บ Info แล้วก็ให้ Copy Template ID กับ Device Name ตัวนี้นะครับ คลิก Copy ได้เลยนะครับ เพื่อที่จะเอาไปใส่ในโค้ดของเรานะครับ ตัวโค้ดผมวางไว้ใน Google Drive นะครับ เพื่อนๆก็ไปดาวน์โหลดมา ให้ดาวน์โหลดทุกไฟล์นะครับ ไปอยู่ในโฟลเดอร์เดียวกันนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเปิด ไฟล์นี้นะครับ ขึ้นมา จากนั้นก็ ลากคลุมตรงนี้นะครับ ให้มาเปลี่ยน ใส่ตรงนี้นะครับ วางเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นโค้ด ผสมกันนะครับ ระหว่างตัวควบคุมรีเลย์กับตัว อ่านค่าจาก MD02 นะครับ จากนั้นก็ เลือกบอร์ดนะครับ ให้ถูกต้อง เลือกพอร์ตให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็อัปโหลดได้เลยนะครับ อัปโหลดเสร็จแล้วก็เปิด Serial Monitor ขึ้นมาดูนะครับ จากนั้นไปที่หน้าจอมือถือเรานะครับ ที่มือถือนะครับ ให้ลงแอป Blynk IoT ไว้นะครับ จากนั้นก็ล็อกอินด้วยอีเมล กับ password ที่เราใส่ในเว็บเมื่อสักครู่นะครับ พอล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ ให้กดบวก New Device นะครับ จากนั้นก็กด Connect to Wi-Fi นะครับ เสร็จแล้วก็กด Start คลิก Continue นะครับ มันจะหาบอร์ดของเรานะครับ ให้รอสักครู่ จากนั้นก็เราจะเจอบอร์ดนะครับ MD02 Relay นะครับ ให้เราคลิกที่ชื่อนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นมันจะพยายามเชื่อมต่อนะครับ มันจะขึ้น Wi-Fi มานะครับ ตัวนี้เป็น Wi-Fi ของบ้านผมนะครับ ผมก็คลิกชื่อ Wi-Fi ได้เลย จากนั้นก็ให้ใส่ password ของ Wi-Fi ที่เราจะใช้นะครับ เสร็จแล้วก็กด Continue ได้เลย ก็รอสักครู่นะครับ มันกำลัง config Wi-Fi ให้นะครับ เสร็จแล้วมันจะขึ้นว่า บอร์ดของเรา Connect เรียบร้อยนะครับ เราก็กด Continue ได้เลยนะครับ ให้เรามาสังเกตที่หน้าเว็บเรานะครับ ตอนนี้ให้คลิกที่เครื่องหมาย Search นะครับ ที่ตัวแว่นขยายนะครับ Device ของเราก็ออนไลน์เสร็จแล้วนะครับ ออนไลน์เรียบร้อย ก็กดเข้าไปดูได้เลยนะครับ มันจะขึ้นแดชบอร์ดตัวนี้มา กดขยายนิดนึงนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิกับความชื้นของเราก็มาแสดงผลที่ชาร์ตเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ตรงที่มือถือนะครับ เราต้องตั้งค่าอีกนะครับ เล็กน้อย ก็ให้กดที่ขีด3ขีดข้างบนขวานะครับ แล้วก็มาที่ Developer Mode นะครับ แล้วก็คลิกที่ Prototype ของเรานะครับ อันนี้ถ้าใครขึ้นอย่างนี้ก็ปิดไปได้เลยนะครับ จากนั้นก็กดเครื่องหมายบวกที่มุมขวาบนนะครับ เราจะเลือก button ออกมา 5 ปุ่มนะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่มที่ 1 นะครับ ให้เราเลือก Data Stream ก็คือ Relay 1 นะครับ ตัวนี้ให้เลือกเป็น Switch นะครับ Mode ตัวหนังสือเล็กใหญ่อะไรก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้ตัวหนังสือขนาดเท่าไหร่นะครับ ผมก็ใช้ตาม default นะครับ อย่าลืมเลือกเป็น Switch นะครับ อันนี้ก็ ทำให้เหมือนกันทั้ง 4 5 ตัวนะครับ ตัวที่ 5 ก็ให้เป็นโหมด Push ก็พอนะครับ เพราะว่า ปุ่มที่ 5 เนี่ยผมเอาไว้ Reset Relay ทุกตัวนะครับ ก็ประมาณนี้ถ้าเราต้องการฉาดเพิ่มนะครับ เราก็ คลิกบวกแล้วก็เลือก Super Chart นะครับ แล้วก็คลิกที่ตัวมัน เราก็เลือก คลิกบวก Add Data Stream นะครับ ตัวนี้เราก็เลือกเป็น Temperature V6 นะครับ รูปแบบกราฟต้องการแบบไหนก็เลือกได้นะครับ จากนั้นก็กดออกไปนะครับ แล้วก็ Add Data Stream อีกนะครับ เป็น V7 นะครับ Humidity นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ ออกไปได้เลยนะครับตรงนี้ กดคลิกออกอีกทีนึงนะครับ จากนั้นก็ปิดได้เลยนะครับ ตอนนี้หน้าจอเราก็สามารถแสดงผลได้แล้วนะครับ เหมือนกับ หน้าจอของ เว็บนะครับ เดี๋ยวจะลอง Control Relay ตัวที่ 1 นะครับ ลองเลื่อนขึ้นไปดู ประมาณนี้นะครับ ตัวที่ 5 เนี่ยผม ทำไว้รีเซ็ตทุกตัวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนรีเลย์ตัวที่ 1 นะครับ ผมเขียนโค้ดให้ มันแสดงผลแล้วก็ให้มันสั่งงานรีเลย์นะครับ คือตัวนี้นะครับ ถ้าอุณหภูมิ มากกว่าหรือเท่ากับ 33 นะครับ ให้รีเลย์ on แต่ถ้าอุณหภูมิต่ำกว่านั้นนะครับ ให้รีเลย์ off นะครับ ตัวนี้สังเกตว่ามัน off อยู่ เพราะว่าอุณหภูมิที่เราวัดได้มัน 25 องศาเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อีก อย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะมี LED แสดงสถานะของ Wi-Fi นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่า Wi-Fi เชื่อมต่อได้นะครับ LED ก็จะค่อยๆติดแล้วก็ค่อยๆหรี่ลงนะครับ ถ้าเกิดว่า Wi-Fi เชื่อมไม่ได้หรือว่ามันหา Wi-Fi ไม่เจออะไรเนี่ยครับ มันก็จะกระพริบเร็วๆนะครับ มันก็จะเป็นประโยชน์กับเราได้เวลาที่เราดูหน้าบอร์ดนะครับ เราจะรู้ว่ามัน Connect Wi-Fi ได้หรือว่าไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ เพื่อนๆสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ